เนิ่นนานแค่ไหนแล้วที่ในช่องของเรา เดี๋ยวขอย้ายที่เปิดคลิปใหม่ก่อนละกันเสียงดัง เนิ่นนานแค่ไหนแล้วที่ในช่องของเราเนี่ยไม่ได้ล่าค่าหัวด้วยสายปืนเลยนะครับคุณผู้ชมอาจจะมีน้องๆพี่ๆเพื่อนๆปู่ย่าตายพี่ป้านะอาพ่อแม่พี่น้องคนไหนเนี่ยถามมาว่าพี่เจมส์ครับทำไมพี่เจมส์ไม่เล่นสายปืนเลยครับก็ต้องพูดตามตรงตรงนี้เลยนะครับน้องๆว่าพี่เล่นสายปืนกรากพี่เล่นสายปืนกรากและพี่ก็เล่นสายปืนกรากนะครับน้องๆก็เลยอาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้เล่นนะครับแต่ในคลิปนี้เราจะมาเล่นกันนะครับเพราะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ไม่กี่วันหรือก็ไม่ชัวร์ว่า2หรือ1วันนะครับพี่เนี่ยไปเจอ combo หนึ่งจากคนที่พี่สู้นะครับแล้วเป็น combo ที่แบบว่าโคตรโหดโคตรเกรียนนะโคตรอันตรายนะครับน้องๆโดย combo เนี่ยหลักๆเนี่ยมันจะพึ่งไปที่ไอ้เจ้าหมัดสายฟ้าดาบยามะแล้วก็เป็นไอ้เจ้า Serpent Bolt ใช่ไหมหรือก็คือไอ้เจ้าธนูพิษนะครับซึ่งหลักๆเนี่ย combo เขาก็จะแบบว่าทำการพุ่งไปแบบนี้ยามะแล้วก็ ไม่ใช่ลืม <laughs> ทุกคนยังไงก็ขอโทษด้วยแต่ว่า combo นี้เนี่ยมันอันตรายจริงๆนะครับซึ่งพี่ก็ไม่คิดว่า combo นี้เนี่ยมันจะมีด้วยนะครับน้องๆเดี๋ยวขอเอาใหม่ละกันมาเอาใหม่แล้วนะครับคุณผู้ชม skill มันก็จะแบบว่า skill C skill X แล้วก็ทำการไอ้ผล dark เนี่ยพี่ก็แต่งเติมเสริมเติมเอาเองนะครับพี่ก็จะแบบว่าทำการดึงต่อแล้วก็ทำการกดไอ้เจ้าธนูพิษอย่างนี้ไปเลยนะครับบอกเลยว่ามันน่าจะโหดมันน่าจะตึงมันน่าจะแบบว่าเอาเรื่องนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับตอนนี้ก็เป็นการเล่นไอ้เจ้าธนูกับไอ้ combo ที่พี่บอกเนี่ยครั้งแรกเลยนะครับน้องๆจริงๆก็เอาจริงๆไม่ได้ซ้อมกับคนเลยนะครับไปซ้อมกับบ bot ไปซ้อมกับ NPC บ้างนะครับซึ่งถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้แต่มันก็ถึงเวลาจริงก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะ work หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับน้องๆถ้าเห็นเสื้อตัวเดิมไม่ต้องสงสัยนะครับคลิปก่อนหน้านี้อัดวันเดียวกันนะครับผมเนื่องจากว่าช่วงนี้พี่อยากจะแบบพยายามอัพคลิปเยอะๆแล้วก็จะ ทำคลิปเกี่ยวกับแบบว่าไปท่องเที่ยวถ้าแบบพี่มีกล้องดีๆมีงบแล้วก็มีแบบถ้ามันพร้อมพี่ก็อาจจะไปทำนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้ละกันนะครับแล้วก็ฝากกันกดไลค์ฝากกันกดแชร์ฝากกันกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับน้องๆจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่าง Jamemy มากๆเลยนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับสำหรับไอ้เจ้า combo หมัดสายฟ้ายามะและไอ้เจ้าธนูพิษนะครับคุณผู้ชมไปดูกันเลยครับจะเป็นยังไงดูกันเลย
กำลังมองหาร้านรับฟาร์มเติม Robux กดผล game pass และจำหน่ายไก่ตันอยู่ใช่ไหมล่ะงั้นบักเจมแนะนำร้านนี้เลยร้าน Easy Farm ร้านดีบริการไม่โกงไม่เกรียนและแอดมินสุดใจเกเรด้วยนะครับทุกคนเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครสนใจร้านรับฟาร์มแนะนำที่ Easy Farm เลยนะครับผมสนใจลิงก์ร้านใต้คลิปเลยนะจ๊ะช้าก่อนถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆปู่ย่าตายายพี่ป้านาอาพ่อแม่คนไหนต้องการจัดคอมราคาถูกยันไปถึงราคาสูงและสวยคอมสเปคเทพๆบักเจมขอแนะนำที่นี่เลยครับผม I have CPU ก็อย่างที่รู้กันนะครับผมไม่ได้มีแค่ขายคอมนะครับมีขายข้าวสารแล้วก็อุปกรณ์ gaming gear ด้วยเด้อนึกถึงร้านคอมที่แบบว่าจับๆแล้วก็เฟี้ยวๆแถมบริการหลังการขายดีบอกเลยว่าให้นึกถึงที่นี่ I have CPU สนใจลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับทุกคนมาประกอบคอมหรือว่ามาซื้อกันก็ได้เด้ออาจุบมั่ว
เดี๋ยวก่อนไปล่าจริงๆเราขอแบบว่าลองแบบ test combo สักหนึ่งรอบก่อนดีกว่าทุกคนเดี๋ยวลองกับมอนก็ได้นะจริงๆก็อย่างที่พูดไปนะครับว่า ยังไม่เคยลงกับคนจริงเดี๋ยวขอแบบว่ากับมอนอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะ skill เราจะแบบว่าเน้น skill C หมัดสายฟ้าให้โดนก่อนนะ combo มันก็จะแบบประมาณนี้ประมาณนี้หมัดสายฟ้าแล้วก็พุ่งแล้วก็จับต่อพอจับปุ๊บแล้วก็จะปุ๊บแล้วก็ อ่ะอะไรว่ากันไปบาบาบานะครับน้องๆโอเคทุกคนมาเลยตอนที่เราทำ combo กับมอนเราทำได้แต่เวลาจริงๆเนี่ยอาจจะแบบว่ามีวงมีว่าปกตินะครับเพราะว่ามอนมันอาจจะแบบทำง่ายไงอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกับคนจริงกันบ้างดีกว่านะครับในคลิปนี้พี่ลงฝั่ง pirate มานะก็เนื่องจากว่าอยากจะเค้น damage ของไอ้เจ้าเนี่ยธนูพิษให้มากที่สุดละกันนะครับผมในเซิร์ฟนี่คือนัวกันมากเลยอะมาหาคนสู้กันดีกว่าวัยรุ่นวันนี้พ่อหนุ่มบิ๊กมัมสนใจสู้กับเราไหมสนใจปะ สู้ไหมล่างหัวคมๆนะเว้ยโอเค มาทุกคนเราก็ทำการแบบว่าชวนหาเรื่องสำเร็จแล้วนะต่อไปก็เดี๋ยวมาสู้กับคนนี้กันไม่รู้ว่าจะแบบ ตึงแค่ไหน อ้าวขึ้นฟ้าเฉยเลย เดี๋ยวหาจังหวะเขาลงพื้นมานะครับบนฟ้ามันจับยากเฮ้ยเอาเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ เกมเป็นอะไรเมื่อกี้ โอ้เอาใหม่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 วัยรุ่นเอาใหม่วัยรุ่น เอาคนไหนดีเนี่ย คนเต็มไปหมดโยยโอเคเดี๋ยวขอหาสักคนหนึ่งเอาคนนี้ละกันนะคนเดิมคนดีคนเดิม คนดีคนเดิมเจ้าเก่าเอาจับมาก่อน มาใส่ฟ้า ปึ๊บโดนโอเคทุกคนสวยโดน combo แล้วก็เจ้าแวบนี่แน่อาจจะเอตัวเองนี่เอามาก่อนเลย1 kill โอ้โห combo มันแบบ combo แบบนี้ก็มีเหมือนกันเหรอครับเนี่ย combo แบบว่าไม่ได้ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปแต่ว่า damage นี่คือพุ่นพร่านเลยนะแถมไอ้ skill X เนี่ยมันเป็นการแบบว่าขยับมันจะวิ่งไม่ได้นะครับซึ่งมัน OP มากโอ้อย่าเพิ่งขี้โม้ขี้ฟันแล้วกันนะครับมันเพิ่ง1 kill เดี๋ยวลองก่อนถ้าเราช่ำๆเนี่ยอาจจะแบบว่าโหดกว่านี้นะอ้าวแล้วหาคิดสังเกต V2 พี่ก็ bug อีกแล้วมันมองไม่เห็นของคนอื่นอะ bug ตลอดเลยอะตัวเราอะโถหวัดดีวัยรุ่นสนใจสู้กันไหมเราอยากสู้กับเธออะเราจะสู้กับนายอะมาลองดูกันดีกว่าจะสู้ไหมเนี่ยสู้ใช่ไหมสู้นะอ่ะมาปึ๊บปึ๊บยิง skill ไปก่อนละกันมาเลยเป็นการทักทายแบบว่ารุนแรงนะครับ damage 4,200 เลยอะธนูนี่มัน damage แรงนะ อ่ะจับมาทุกคน skill อุ้ยไม่โดนเหรออุ้ยโดนส่วนเอง ว้าว เล่นเป็นไอ้เจ้าสามดาบ ดาบนี้ยังมีคนเล่นอีกเหรอเอาจริงๆยังมีคนเล่นอีกเหรอเอาจริงๆนี่ไงจับมาก่อนปึ๊บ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  ปึ๊บอุ้ยกดผิดกดผิดจะไปกดอันนี้โอ้โหทุกคนแต่ว่าไม่ตายแต่ว่าเจ็บนะเอาโดนเต็มเต็มเอาตามไปตามไปลูกพ่อตามไปลูกพ่อตามไปลูกพ่อ ว้าวเอาเรื่องอยู่เหมือนกันในการเล่นครั้งแรกอาจจะ combo แบบว่ามั่วๆซีซัวอาจจะแบบไม่ได้แบบ 100% แต่ก็ได้อยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นนะครับผมสู้ต่อไหมว่าไงวัยรุ่นรั้วไม่เอาแล้ว ในเซิร์ฟมีคนไหนแบบมี 13M อ่ะแล้วก็มีคนค่าหัวไม่ได้เยอะมากนะมานี่ยิงอะไรอะไรไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มไล่ล่างของคมๆมันดีกว่าทุกคนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถ้าใครมี combo ที่แบบมันโอเคกันนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เฮ้ย มาสิมาสิเมื่อกี้โอเคได้เลยผลประตูงั้นหรอ combo ใส่เราโอ้จับเราทำไมอ๋อไม่ได้จับเราแต่ว่าเราวิ่งเข้าไปโดนเราเซอร์ใช่ไหมขอโทษละกันนะพิ้วจังเลยคนนี้ ไปไหนแล้วอ่ะวัยรุ่นซิมบาเบ้วัยรุ่นซิมบาเบ้ซิมบาบู หาไม่เจอเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอใครเราขอใส่เลยแล้วกันนะครับไม่งั้นมันจะแบบนี่ไงไม่งั้นมันจะแบบไม่ได้ล่าแล้ว เพราะว่าคนตรงนี้เยอะมากเยอะแยะมากเหมือนเดิมทุกคน combo เดิมๆไปนะครับผม อุ้ย combo อุ้ยทุกคน combo เลยวะเราก็คิดไปเรื่อยอะทำไปมั่วๆแต่ว่าโอ้โหเกือบตายปะโอ้โห เลือด เหลือไว้ทำไม เหลือไว้ทำไมเหลือไว้ทำไมเหลือไว้ทำไมตามไปตามไป แต่มาใส่ฟ้าฆ่าไปเลยแล้วกันคือเลือดนะไม่ควรจะเหลือนะเมื่อกี้โอ้โหโหดมากโหดมาก combo นี้เอาเรื่องซิมบาเว่เลยแหละ ต่อไปก็ผลประตูนายเองใช่ไหมที่แบบว่าอันเนี้ย โอ้อันนี้ไม่ติดแบบทุกคนรอบนี้ไม่ติดนะครับ ถ้าใครมี combo ที่แบบ OP OP โหดๆก็อย่างที่พูดนะครับคุณผู้ชมเม้นบอกกันได้นะครับ มา skill ป้าย เฮ้ยหลบหลบเต็มเต็มว่ะ ถือว่าเป็นการเล่นปืนพิษครั้งที่2ครั้งที่3มั้งแต่ว่าแบบ ถ้าเรารู้ combo มันก็จะดีนะมันก็จะโหดอะ คือทุกผลแหละแต่ว่า ต้องบอกว่าทุกอาวุธสิทุกอาวุธมันก็มีข้อดีข้อเสียนะแต่ระเบิดก็อย่าเล่นแล้วกันทุกคน ผลระเบิดมันน่าจะแบบข้อดีหาอุ้ยโดนนะ อุ้ยจับต่อโอเคสวย เฮ้ยไอคนนี้มันคอยรัดไอคนนี้มันคอยรัดนี่แน่หลายกาดนะเราคือจะตายอ่ะ มันจะแบบว่าเซตหย่อเราต่อทุกคนคนนี้ เขาจะเซตหย่อเรานะครับเราถอยมาก่อน มาถอยมาก่อน ไปไหนแล้ววะ จับมาอุ้ยโดนเต็ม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  จับมาโอ้โหเปิดเผา ไม่งั้น combo แบบว่าเต็มเต็มนะเอา skill ไม่โดนเอามันเขาเปิดเคนละ ปึ๊บ โอ้นี่ เฮ้ยทุกคนพี่คิด combo แบบง่ายๆออกแล้วคือจริงๆจริงๆจะพูดว่ายังไงดีอ่ะคือจู่ๆพี่ก็คิดอีกหนึ่ง combo ออกแล้วนะครับวัยรุ่นเดี๋ยวเราถอยมาดีกว่า ถ้าเราเปลี่ยนจากยามะเป็นไอเจ้าสไปกี้มันจะ work กว่าไหมเพราะเนื่องจากว่าสไปกี้มันดึงกลับมาแล้วยามะเราเนี่ยคือมันค่อนข้างจะต่อ combo ยากมันต่อ combo บนฟ้าถ้าเราเล่นไอเจ้าสไปกี้มันน่าจะแบบ work กว่านะครับอันนี้ไม่ชัวร์แต่ว่าลองดู ลองดูไม่ลองไม่รู้นะครับเราต้องเอาไอ้เจ้า ไอ้นี้ไปเก็บยามะแล้วเราก็เอาเป็นของเมื่อกี้กลับคืนมาอ่ะเอาคืนมาแล้วก็เอาสไปกี้มาโอเคทุกคนมารอบนี้เดี๋ยวลองดูนะครับ combo จริงๆก็ง่ายมากเลย epic มากขอแค่แบบจับให้โดนก่อนนะ จับให้โดนก่อนมาเลดไดโนเสาร์เมื่อกี้มันแบบ มา smoking ลา smoking ตรงตุ๋ยว่ากันไปโอ้กดไม่โดนเฮ้ยกดผิดกดผิด โอเค คือจะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเรา โอเค โอ้ย นี่อย่างนี้ทุกคนโอ้โหแต่ว่าเปิดเผาอีกแล้ว ทุกคนอย่างนี้มันดูว่าง่ายกว่าเลยอะ ไม่คอมโบแบบนี้ก็มีเหมือนกันแหละครับเนี่ย ตึ๊บ ตึ๊บ ไม่โดนนะ เดี๋ยวเราตั้งชื่อรายการนี้ไปเลยแล้วกันนะครับน้องๆรายการนี้มีชื่อว่าคอมโบแบบนี้ก็มีเหมือนกันแหละครับเนี่ยรายการอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าตั้งมาก่อน บอกเลยว่า ช่อง Jamemy คิดสคิดเอ้าไม่โดน ไอช็อตที่มันควรโดนแต่ไม่โดนประเด็น แต่ไม่เป็นไรคิดว่าในใจคนเราผิดพลาดกันได้นะครับผมแต่อย่าพลาดบ่อยก็พอเดี๋ยวตายเอง ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเรามาเอาคนนี้ดีกว่า ปึ๊บ โอเคโดนเต็มเต็มเฮ้ยโอ้โหช็อตโดนเต็มเต็มแล้ว คือเมื่อกี้มันต่อ combo ได้เยอะเลยนะครับแต่ว่า เดี๋ยวขอลงไปเอาคนนี้ก่อนละกันโอเคสวยต่อไปก็เป็นเองนะไอ้หนุ่มไดโนเสาร์โอ้ยใจเย็นๆอ๋อเขาอยู่ฝั่งมารีเหมือนกันนี่หว่านี่เราก็โดนแบบ smoking ตุ๋ย smoking ลุมสิ smoking ลุมเซิงใช่ไหม อย่างนี้นี่คือแบบเราโดนมาดิ ทุกคนมาเดี๋ยวลองดูนะครับคุณผู้ชมว่า 2-1 เนี่ย จะไหวไหม จะไหวไหม ถ้าเน้นคอม ปึ๊บโอ้โอ้ โดนมั่วไปหมดแล้ว โดนมั่วไปหมดแล้ว จับมาสวยดึงกลับมาดึงกลับมาเซตหยอดสุดพอ นี่ทุกคนเต็มเต็มเอาตามตายถ้ามี skill X น่าจะไม่รอดนะ อะไรครับ ขอขวดหน้าหน่อยละกันนี่เต็มเต็มเรียบร้อยเอาคิวมาเลย <laughs> เรียบร้อยจบกันไปต่อไปก็จะขอไปเซตหยอดพ่อหนุ่มไดโนเสาร์ก่อนไดโนโซก่อน ไปไหนแล้ว ลงมาโอ้โหเต็ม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 ขอเซ็ตหยอกนะครับพี่โอ้ย ใครเข้ามาช่วยเนี่ย มีคนเข้ามาแจมไม่งั้นอาจจะแบบเป็นศพนะครับ เราก็เอามั่งเราก็เอามั่งเราก็เอามั่งถูถ้าเราลงฝั่งมารีนนะแล้วแบบถ้าแบบฆ่าคนอย่างนี้ข้างหัวขึ้นกระจายนะครับเป็นฝั่งไพเรตไงแล้วขออีกสักคนแล้วกันเอาเป็นไดโนเสาร์เอาไปไหนไดโนเสาร์ เข้าประตูเก่งนะไดโนเสาร์นี่แบบ เข้าประตูวิบวับวิบวับตลับเมตรเลยนะ เข้าประตูเก่งเข้าประตูเก่ง อยากฆ่าไดโนเสาร์มากเลยอะเหลือหนึ่งคนที่ยังไม่ได้ฆ่าคือไดโนเสาร์แหละ ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ โหคนมันนี้แล้วมันมึนๆแบบวัยรุ่น เนี่ยคนเนี้ย โอ้ ฆ่ายากมากเลยต้องล่อไป1-1อะถ้าไม่1-1คงฆ่ายากแน่ โอ้โอ้เข้ามาโดน skill เฉย เข้ามาโดน skill เฉย งั้นฆ่าใครได้ฆ่าเลยละกันไม่เกี่ยงละ ฆ่าได้ฆ่าเลยละกันฆ่าได้ฆ่าเลยละกัน ปึ๊บปึ๊บนี่ไงนี่ไง นี่ไงอันนี้คนนี้คนใหม่นี่ว่ะโอเคน่าจะแบบลากข้างหัวคมหมดแล้วมั้งเนี่ยเซิร์ฟนี้ก็อุตลุดมากเลยนะครับมาแบบมั่วบ้านงานกันแถวนี้ก็แบบเราก็ไปมั่วกับเขาบ้างนิดหน่อยแต่ว่าโอเคทุกคน combo ก็ combo แบบนี้ก็มีเหมือนกันแหละครับเนี่ยก็ประมาณเท่านี้ละกันนะครับรวมๆก็เห็นคนนู้นเล่นเก่งก็เลยแบบเขาทำ combo มันนะก็เลยเอามาลองเล่นดูบ้างนะครับซึ่งมันก็โอเคเป็น combo ที่แบบว่า ถามว่ายากไหมก็ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ตายชัวร์ 100% นะขึ้นอยู่กับแบบว่าจังหวะด้วยขึ้นอยู่กับการที่แบบว่ากด skill แบบโดนเต็มๆหรือเปล่าถ้าโดนเต็มๆน่าจะไม่เหลือนะครับว่านะครับคุณผู้ชมแถมไอ้ skill X เนี่ยมันข้อดีก็คือแบบเนี่ยของไอ้เจ้าธนูเนี่ยคือมันแบบเป็นการใบ้อย่างนี้นะครับคุณผู้ชมซึ่งมันดีมากเลยอะ work นะครับคุณผู้ชมถ้าใครเป็นสายปืนหรือเป็นสายไหนอยากจะมาลองล่าก็แนะนำ combo เบื้องต้นประมาณนี้ไปก่อนละกันนะครับเล่นก็ยากนิดหน่อยแต่ก็โอเคทุกคนถ้าฝึกยังไงก็ได้นะครับแล้วก็เห็นมีคนแบบขอมาหลายคลิปมากแบบว่าพี่เจมส์ครับขอกำลังใจหน่อยครับได้เลยครับน้องชายสู้ๆกับผมใครรักกันหัวอยู่ขอให้ลากขึ้นไวๆ 30M ไวๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยครับทุกคนโอเคในคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับคุณผู้ชมถ้ามี combo ไหนน่าสนใจเดี๋ยวพี่จะมาเล่นให้ดูกันนะครับในคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ละกันเนาะเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ